เวลาบ่ายณบริษัทแห่งหนึ่ง
เฮ้ย มาดูมาดู นักเรียนญี่ปุ่น
อ๋อเวลางานเวลางาน
โอ้ย
ねえねえ、何やってんの？早く帰ろうよ。
写真のローディング待ってるんだって。
え？
อ่ะลุ้นลุ้น ได้ไม่ได้ โอ้ นี่มันเป็นอะไรที่วิเศษไปเลยนะ
เฮ้ย
อ้าว
ไฟน้องใหญ่มั้ง
อุ้ย โอ้เสียอารมณ์ ถ้าพวกนายจะเหินกันขนาดนี้เนี่ย เปลี่ยนมาใช้ IQ Series ที่มีหัวอ่าน quad core 4 หัว อารมณ์จะได้ไม่สะดุด เป็นยังไงล่ะ บรรลุถึงจุดสุดยอดเลยใช่ไหม
終わった？帰るよ。
เสร็จภารกิจแล้วน้องเอ้ย กลับบ้านได้เลย
帰ろうじゃ。
世の中のためにも正しく使ってね。
สังคมดีถ้าไม่ใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิด IQ Series